น้องๆ ค่ะ น้องๆ รู้ไหมคะว่าเพื่อนสมาชิกคนเก่งของเรานะคะ หรือว่าน้องเนมเนี่ย วันนี้เขาจะมาทำกายกรรมมันฝรั่งให้เราดูด้วย
แต่ว่าหน้าตาจะออกเป็นยังไงนั้นเนี่ยนะครับน้องๆต้องไปตามชมกันเองแล้วล่ะครับ
น้องเนมสมาชิกคนเก่งหมายเลข ศูนย์ สาม ห้า หก แปด สาม จะมาแสดงกายกรรมมันฝรั่งให้กับเพื่อนๆได้ดูกันจ้า
สวัสดีครับ ผมชื่อเนมครับ วันนี้จะมาทำกายกรรมให้เพื่อนๆดูกันนะครับ
อุปกรณ์ก็มีมันฝรั่ง แก้วน้ำ ส้อมสองคัน การแสดงกายกรรมมันฝรั่งของน้องเนมเริ่มต้นขึ้นแล้วจ้า
ตอนแรกเราเอาแก้วมาหนึ่งใบ เอาทีนี้แล้วก็ มันฝรั่งมาหนึ่งหัว แล้วเสร็จแล้ว ที่ขาดไม่ได้ก็คือช้อนส้อมนะครับ
น้องเนมใช้ส้อมเสียบเข้ากับมันฝรั่งทั้งสองด้าน
เสียบไป เสียบไปด้านซ้าย เสร็จแล้วครับ เสียบไปด้านขวา เพื่อนๆอย่ากระพริบตานะครับดิอดดูของดี
จากนั้นก็นำมันฝรั่งไปวางไว้ที่ขอบแก้ว น้องๆจับตาดูให้ดีนะจ๊ะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับมันฝรั่งของน้องเนม เรามานับถอยหลังพร้อมๆกันเลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
เป็นอะไรเสร็จแล้วครับ ของงานของผม
ว้าว ดูสิ มันฝรั่งตั้งอยู่บนขอบแก้วได้จริงๆด้วย ว่าแต่ว่ามันตั้งอยู่บนขอบแก้วได้ยังไงกันเนี่ย มันฝรั่งและส้อมอยู่บนเส้นตรงที่ลากในแนวดิ่งจากจุดรองรับของขอบแก้วพอดีจึงทำให้มันฝรั่งไม่ตกลงมาหรือถ้ามันฝรั่งเกิดเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งส้อมที่อยู่อีกด้านหนึ่งจะช่วยถ่วงให้จุดศูนย์กลางกลับมาอยู่ที่ใต้จุดรองรับดังเดิมยังไงล่ะ สโมสร Kidscovery ขอต้อนรับสมาชิกคนเก่งก็คือน้องเนมคนนี้นี่เอง
Kidscovery
เก่งๆแบบนี้สโมสร Kidscovery ขอมอบทุนการศึกษามูลค่า หนึ่งพัน บาท พร้อมด้วยประกาศนียบัตรให้กับน้องเนมสมาชิกคนเก่งของเราจ้า
สำหรับน้องๆทางบ้านคนไหนนะคะ ที่อยากจะมานั่งเก้าอี้คนเก่งแบบน้องเนมแบบนี้แล้วแล้วก็นะคะ ง่าย ๆเลยค่ะ เขียนจดหมายเข้ามาบอกนะคะ ว่าน้องๆเนี่ยมีความสามารถในการทดลองทางวิทยาศาสตร์ หรือว่าการประดิษฐ์ที่น้องๆสามารถทำด้วยตัวน้องๆเองนะคะ แค่นี้ค่ะน้องๆก็จะสามารถมานั่งเก้าอี้คนเก่งแบบน้องเนมแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แน่นอนเลยค่ะ แต่วันนี้ค่ะน้องเนมพี่น้องพลอยนะคะ มีเพื่อนสมาชิกคนใหม่หนึ่งคนจะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักด้วยนะคะ เพื่อนสมาชิกคนใหม่ของเราชื่อว่าน้องแตงค่ะ บอกว่าชอบดูรายการของเรามากๆเลย ได้ความรู้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับน้องแจงนะคะ เข้าเป็นสมาชิกของสโมสร Kidscovery แบบน้องเนมด้วยนะคะ พบกับเด็กช่างคิดได้ใหม่ในวันอังคารหน้า วันนี้พี่น้องพลอยและน้องเนมต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ช่วง